สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Race Show นะฮะและแน่นอนนะครับในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเขาเรียกว่า ช่วงลองรถดีกว่านะฮะผมจัดเป็นกูรูแล้วกันนะครับ กับวันนี้นะฮะกับเจ้า Mustang จี ที สามห้าศูนย์ นะฮะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมขับยากนิดนึง เพราะเนื่องจาก รถไม่มีกระจกมองข้างขวานะฮะเหมือนตาบอดไปข้างหนึ่งมันขับได้ยังไงเจ้าของ แล้ววันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะเจ้าของรถด้วยนะครับที่ให้โอกาสรายการเราได้ทดลองรถที่เรียกว่ามีคุณค่าทางจิตใจแบบนี้นะฮะกับเครื่องยนต์ วี แปด นะครับบล็อกใหญ่แต่ว่าทำฝาไม่มีแคมหรืออะไรเป็นรถที่วิ่งประจำวันสบายนะฮะ ขับขี่แบบปลอดภัยรวมถึง interior มาแบบครบจริงๆคุณผู้ชมฮะใครที่ชื่นชอบเนี่ยต้องเรียกบอกว่าโอ้โหเป็นรถที่ ของครบดูจัดจ้านอารมณ์คอบราหรือว่างูเห่าเชบี้นะฮะมาแบบเต็มที่นะครับกับเจ้า Mustang คันนี้นะฮะ จี ที สามห้าศูนย์ แท้ๆปี หนึ่งเก้าหกห้า นะคุณผู้ชมครับบอกว่าปี หกห้า เนี่ยย้อนไปนะฮะก็เรียกว่า เจ็ดห้าแปด ห้าเก้าห้า ศูนย์ห้า What the f สี่สิบกว่าปี เร็วมากเวลาแต่คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่สมบูรณ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ Dash นะฮะ ที่ขึ้นครบทุกอย่างนะครับ เห็นไหมรอบปลายๆเสียงจะหวาน หวานมากๆนะฮะ พวงมาลัยที่เรียกว่ามาครบนะครับและแน่นอนคุณผู้ชมฮะเสน่ห์ของพวกนี้กระจกมือหมุนนะฮะมาแบบแท้ๆของ Mustang นะครับของพวกนี้เนี่ยคุณผู้ชม มันหายากนะนะฮะการเปิดประตูนะฮะ มันคลาสสิกในรูปแบบหลายๆอย่างการปรับกระจกหรืออะไรข้างๆเนี่ยรถปีประมาณเดียวกันของอเมริกันทุกๆแบรนด์จะมี เขาเรียกว่าอะไรความคล้ายคลึงนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งสปอร์ตเป็นทั้ง pickup truck นะฮะก็จะคล้ายคลึงกันหมดนะฮะกระจกมองหลังที่แบบว่าต้องมีน็อตต่อมาตัวหนึ่งอะ ใช่ไหมเนี่ยเออเพราะว่าผมอะเคยหมุนจนหลวมนะฮะหลวมเสร็จอ้าวชิบหายคุณจะมองหลังยังไงอะนะฮะก็ต้องหยิบ สี่แฉกขึ้นมาเล็กๆแปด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 อ่ะแน่นละ นะฮะ แต่พวกนี้ฮะเขาเรียกว่า restore ใหม่หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ dash เรื่องของผ้าหลังคานะฮะแล้วก็ แดชบอร์ดที่เรียกว่าเขาเรียกอะไรคอนโซลกลางที่ทำขึ้นมาใหม่อย่างมีดีไซน์ต้องขอชื่นชมนะฮะคุณโตที่เรียกว่างานเรียบร้อยสมบูรณ์ดูดีนะฮะพรมที่ทำใหม่ทั้งหมดนะครับ พวกนี้เนี่ยคุณผู้ชมถ้าปล่อยอยู่ตามกาลเวลาของมันเนี่ยก็คงขึ้นขี้สนิมขี้กลากไปเยอะแล้วนะครับอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม เราก็ต้องทำใหม่ชุบใหม่ปัดเงาใหม่นะฮะต้องเรียกว่าคนที่เล่นรถแนวเนี้ย ใจต้องมาก่อนเงินนะฮะถ้าคุณมีใจรักคุณเป็นคนใจเย็นที่จะทำก็ทำได้นะเดี๋ยวเราไปดูรูปทรงภายนอกกันดีกว่าแล้วพร้อมกับวิ่งพร้อมๆกันแล้วกันนะฮะว่าเครื่องทำอะไรไปบ้าง ช่วงล่างทำอะไรบ้าง แล้วก็เจ้าท่อไอเสียนี่ก็สำคัญเสน่ห์ของมันอยู่ที่ตรงนี้เดี๋ยวดูซิว่าจะวิ่งเป็นอย่างไรครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถอยนะฮะคุณผู้ชม เรียกว่า แต่ละคันนะฮะของของทั้งทั้งอู่คุณโตนะฮะแล้วก็คือรถรถอเมริกันเนี่ยเป็นรถที่หน้ายาวมากๆนะคุณผู้ชมแล้วการการขับขี่เนี่ยเรียกว่า อยู่แถวถนนเอกชัยเนี่ยยากมากๆนะฮะ ก็เสียงนะฮะกับเจ้า วี แปด นะนุ่มๆเหมือนกับแนวแบบขับขี่ที่ชายหาดแคลิฟอร์เนียบีชนะฮะดูสวยงามนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพูดคุยกันก่อนว่าเจ้า Mustang นะฮะเกิดขึ้นมาเรียกว่าตีตลาดโลกนะฮะตลาดที่เรียกว่า ตลาดรถอเมริกันอ่ะผมเชื่อเลยฮะว่าคนที่แบบเป็นศิลปินนะครับหรือว่านักแสดงหรือว่าผู้ที่ชื่นชอบในผลงานศิลปะเนี่ยจะไม่มีใครปฏิเสธเลยครับว่าเจ้า American Muscle หรือว่า Shelby Mustang เนี่ยนะฮะแล้วยิ่งเป็น จี ที ห้าร้อย จี ที สามร้อยห้าสิบ หรืออะไรเงี้ยนะฮะไม่มีใครบอกว่าไม่สวยนะครับเพราะว่ารถดีไซน์เรียกว่าคลาสสิกนะฮะใช้งานขับได้ทุกวัน weekend ไม่มีอะไรเอาว่าเบื่อเบื่อสตาร์ทชึ่งวันอาทิตย์ขี่ออกมาพาเมียไปกินโจ๊กนะฮะกลางคืนก็ไปเที่ยวเล้าต่ออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้และคันนี้นะคุณผู้ชมครับระบบเกียร์เป็น automatic นะฮะ ซึ่งด้ามเกียร์ทุกอย่างเดิมหมดนะฮะแผงแอร์นะฮะเป็นแบบ Ford จะคล้ายๆ Apache สี่สิบ ที่คุณตุ๋ยเลสโชว์ไปหามานะฮะเหมือนเหมือนกันเลยนะครับหน้าตาแอร์เออลมเริ่มออกเย็นเจี๊ยบนะคุณผู้ชม และคันนี้นะฮะด้วย การแต่งนะฮะเรียกว่าใส่ทั้งไมค์นะครับเอ่อ อาร์ พี เอ็ม วัดรอบเป็นของไอการล้วนๆนะฮะ คุณผู้ชมดูสิ Oil Press อะไรมาครบนะฮะ นี่ผมขับช้าๆอยู่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองเร่งรอบนะคุณผู้ชมลองดูตรงนี้แล้วกันนะฮะ เป็นรถที่เรียกว่า รอบต่ำนะครับรอบต่ำแต่ว่าให้แรงบิดที่ดีมากๆนะครับเนื่องจากแน่นอนครับพื้นฐานเครื่องยนต์ วี แปด ของรถอเมริกันเนี่ยช่วงชักยาวนะฮะชักแต่ละทีเรียกว่าสุดปลายสูบนะฮะทำให้ เกิดแรงบิดที่มากขึ้นนะครับแล้วก็รอบที่เรียกว่าไม่ต้องห่วงฮะรถในกันเนี่ยไปถึง หกเจ็ดพัน รอบนี่แปลว่าเครื่องมึงต้องสุดๆนะฮะต้องมีทั้งแคมต้องมีทั้งลูกมีทั้งก้านในการรองรับแรงบิดที่เรียกว่ามหาศาลนะครับ คันนี้เนี่ยก็สนนราคาคุณผู้ชมครับเรียกว่าในตลาดราคาเนี่ยยืนยงถ้าเป็นแบบ Mustang ธรรมดาคุณผู้ชมจะบอกว่า Mustang เนี่ยมันก็นะอย่างรายการทาง Speed Channel เนี่ยก็ได้เสนอนะครับเกี่ยวกับพวกรถเจ้าอเมริกันหรือรถคลาสสิกเนี่ยเยอะมากๆนะฮะราคาเนี่ยสนนกันตั้งแต่ ห้าแสน จนถึง สามล้านนะฮะคุณผู้ชมคือมันเป็นเรียกว่าวัตถุเป็นนานาจิตตังนะครับใครชื่นชอบใครตกแต่งนะฮะหรือว่าเอ่อของใครเต็มกว่าใครเท่านั้นเองนะฮะก็อย่างในพวก ห้าแสนเนี่ยก็จะเป็นพวกมัสแตงธรรมดานะหกสูบแถวเรียงแบบเครื่องไก่กาละเล่บางคนทำให้เสียราคาหรือว่าทำลายรถกว่าเดิมก็ไปใส่พวกเอ่อเครื่องดีเซลนะครับเอ่อพวกอะไรนะ ไอ แอล ดี พวกรหัสที่อยู่ในนิสสันหรืออยู่ในอะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมที่เรียกว่า ทำรถเสียหมดนะครับแต่ว่าด้วยแรงบิดที่แล้วก็ torque ที่ดีเนี่ยเขาเลยวางเครื่องดีเซลกันเพราะบางทีเนี่ยยัดเบนซินเข้าไปแล้วมันไม่มีแรงนะฮะไม่ได้หรือบางคนที่วาง ยู แซด หรือวาง J ก็ได้เสียงแบบวูบวูบแต่ว่าอาจจะไม่ได้อารมณ์แบบเอ่อรถอเมริกันที่แท้จริงนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังเสียงเวลามันจอดลอยตัวนิ่งๆนะฮะขออนุญาตเข้าเกียร์ P ไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยคุณผู้ชมเสียงของมันนะฮะ นะเสียงจะค่อนข้างหวานนะฮะกับเจ้าพวกอเมริกันพวกนี้เพราะว่า เพราะว่า ด้วยด้วยด้วย วี แปด ท่อพวกนี้จะมีของแต่งเยอะนะฮะยี่ห้อแต่ละแบรนด์ของพวกไอกันนะครับซึ่งเยอะจริงๆแล้วก็รถไอกันที่สำคัญที่มีเนี่ยเห็นมันบางทีความเร็วมันก็ไม่ติดนะฮะเพราะมันไม่ได้เอา top speed อยู่แล้วมันเอาแค่รอบนะครับหรือว่า oil press นะฮะที่สำคัญนะครับ temperature นั่นคือเรื่องที่สำคัญเช่นกันกับเจ้ารถอเมริกันนะฮะแต่ว่าทุกๆคันที่ผมขับขี่นะคุณผู้ชม พวงมาลัยเนี่ยมันจะมีการให้ตัวได้ของ rack นะครับผมไม่ทราบว่าเป็น rack หรือว่าเป็นกระปุกพวงมาลัยแต่ถ้ากระปุกถ้าเป็นกระปุกพวงมาลัยเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็จะมีการให้ตัวแบบนี้นะครับเพราะว่าจะอยู่ในทั้งรถเยอรมันรถอเมริกันแต่ถ้าไอยุ่นนะฮะตั้งแต่รุ่นเก่ามามันออกแบบ rack ไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อความง่ายแต่การดัดแปลงมันก็จะยากเพราะว่าการทำงานของกระปุกพวงมาลัยเนี่ยจะมีขาไก่ต่อๆกันนะฮะเพื่อเพื่อในการทำงานเลยจะมีการให้ตัวได้แบบนี้นะครับถ้า rack ให้ตัวได้แปลว่ามึงอะหลวมนะครับ ก็ได้อารมณ์นะคุณผู้ชม เห็นไหม ได้ลมมากนะฮะ โอ้คุณผู้ชมครับเรียกว่าเป็นสุดยอดรถหนึ่งคันนะฮะที่ แนวอเมริกันนะฮะแล้วก็ดูดีมากๆนะครับเรียกว่าคุณผู้ชมคนไหนที่ชื่นชอบรถแนวนี้เนี่ยติดต่อกับที่นี่ได้นะฮะกับคุณคุณโตตรงเอกชัยเนี่ยนะฮะมีรถหลายรูปแบบมากๆและแน่นอนนะคุณผู้ชมครับว่าด้วยดีไซน์ด้านนอกเมื่อกี้ที่สัญญาจะพูดคุยกันไว้นะฮะก็ด้วย body ของ จี ที สามห้าศูนย์ เรียกว่าดูสิฮะยางเยิงมาแบบว่าชุดเล็กแก้มยางหนานะฮะรัดด้วยโตโย่นะครับแล้วก็เรียกว่าดีไซน์ท่อออกแบบดิบๆดูดิ นะ คือออกเป็นเหล็กอ่ะคือทำเป็นสแตนเลสสแตนเลสหน่อยก็ได้ นะฮะออกแบบดิบๆนะฮะแล้วก็ด้านท้ายคันนี้เป็น จี ที สามห้าศูนย์ หรือเรียกว่าชุดเล็กอะนะฮะก็จะไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างจาก Fastback มากเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเป็นถือว่าเป็นรุ่น Limited Edition อีกหนึ่งคันก็ว่าได้คุณผู้ชมครับเรียกว่าดีไซน์สวยดูแลง่ายแล้วก็พูดจริงๆนะฮะใครที่เจอมาเนี่ยรถญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเตรียมตัวโดนชนถึงหลังคนขับได้เลยเพราะว่า รุนแรงนะฮะ ก็เอ่อด้วยดีไซน์ด้วยอะไรต่างๆนะฮะจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะฮะว่าเครื่องยนต์คันนี้เป็นอย่างไร คุณผู้ชมครับเครื่องยนต์นะฮะของ วี แปด Power by Ford นะฮะอันนี้ก็เปลี่ยนฝามานะครับฝาซิ่งแน่นอนครับกรองอากาศนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยี่ห้อที่เก่าๆนะฮะของพวกเล่นรถอเมริกันนะฮะก็ต้องรู้จักยี่ห้อนี้เป็นอย่างดีแต่ถ้าใครอยากประหยัดก็เฮอริเคนฮะให้ตีขึ้นมาเลยของไทยนะครับและนี่คอย เอ็ม เอส ดี หน้าตาจะดูโบราณนะฮะแต่ว่านี่เป็นคอย เอ็ม เอส ดี อเมริกันรุ่นแบบแรกๆที่แบบว่าใช้งานได้ดีและยังเก๋าอยู่นะฮะและแน่นอนครับเวลาเขาจะขยายฝาเครื่องนะต้องมีเขาเรียกว่ากระแดะทำนะฮะสีเสือรู้ก็รู้ว่าแม่งลอกนะฮะแต่ก็ทำกันทั้งหมดนะฮะอันนี้ก็ไดใหม่นะครับที่สำคัญไดคอมแอร์นะฮะเห็นไหมทำใหม่หมดนะครับเพื่อความเย็นสบายกับประเทศที่ร้อนสุดๆอย่างประเทศไทยของเรานะฮะทุกอย่างใส่ฟิลคอมไว้นะครับและเรื่องการยึดตัวถังไม่ต้องกลัวบิดนะฮะรถในการนี้แข็งแรงมากนะครับแรงบิดสูงอยู่แล้วเขาเลยต้อง spot ตัวถังให้เรียกว่าแข็งแรงมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะฮะหม้อน้ำ ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่านะครับพร้อมกับพัดลมหม้อน้ำอีกสองตัวด้วยกันเป็นแบบไฟฟ้านะฮะ ก็เรียกว่ามาแบบครบองค์ประกอบมากๆเลยกับคันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้เรียกว่าทางรายการ Race Show ของเรานะฮะให้ความรู้คุณผู้ชมแบบพอสังเขปนะครับแต่ว่าแน่นอนคุณผู้ชมฮะใครที่ชื่นชอบติดตามได้และกันกับรายการ Race Show นะฮะเดี๋ยววันนี้ให้ดูเต็มๆอีกสักทีดีกว่าครับ
Tonight's the night that we got the truck. We're going downtown, gonna beat up drunks. You're to the drive, I'll bring the beer. It's a late, late shift, no one to fear. And ride, ride, how we ride.
ดีไซน์เก๋อย่างนี้นะคุณผู้ชมครับ ก็ในช่วงนี้ก็เรียกว่าขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามกันนะครับ และเดี๋ยวช่วงหน้าผมพาคุณผู้ชมไป test รถคันไหนเจาะลึกรถอะไร ก็อย่าลืมนะฮะ เจ้า Mustang Shelby คันนี้นะฮะกับปี หนึ่งเก้าหกห้า จี ที สามห้าศูนย์ คุณผู้ชมคนไหนที่ชื่นชอบนะครับ หามาเก็บไว้ในครอบครองต้องรีบนะฮะเพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบันนี้คนเริ่มเก็บรถที่เรียกว่าเป็น classic car มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้ง Porsche นะฮะรถอเมริกันอย่าง Mustang หรือว่า Dodge หรือขนาดรถกระบะหรือ หก ล้ออเมริกันยังขายกันได้ราคาเหยียบล้านนะฮะปัจจุบันนี้แล้วผมเชื่อว่าราคาก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นกันนะฮะฉะนั้นก็ถ้าคุณผู้ชมมีรถหรือว่ามีที่ไหนชี้เป้าพวกเราให้ไปถ่ายนะฮะก็ติดต่อมาทางอีเมลรายการได้นะครับ ทาง facebook dot com slash raceshow dot tv นั่นเอง เดี๋ยวช่วงหน้าพาไปดูดีกว่าในช่วงชิลว่าเราจะไปอัปเดตหรือว่ามีเทรนด์อะไรดีๆ ให้คุณผู้ชมสำหรับมอเตอร์สปอร์ตแบบนี้กับรายการ Race Show ครับ